สำหรับใครที่กำลังมองหาพ่วงข้างราคาโรงงานมองมาทางนี้ได้เลยค่ะ พ่วงข้างมนตรีสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำลูกค้าค่ะ เป็นพ่วงข้างของทางร้านเองนะคะ ผลิตจากทีมช่างที่มีประสบการณ์นะคะ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อม CO2 เครื่องดัดไฟฟ้า เครื่องเลื่อยไฟฟ้านะคะ รับประกันคุณภาพได้เลยค่ะ ใช้เหล็กนำเข้าจากโรงงานผลิตโดยตรงเลยนะคะ รับประกันสินค้าสวยทุกคันตรงปกทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจพ่วงข้างไปใช้งานหรือว่าไปจำหน่ายต่อนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0651209962 นะคะ เรทขายส่งเริ่มต้นที่ 2,350 บาทเท่านั้นค่ะ เรทขายปลีกเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะคะ สนใจซื้อไปใช้งานหรือว่าไปจำหน่ายต่อสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านแสนสำราญ ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามารับชมสินค้าโดยตรงได้เลยนะคะ มีบริการติดตั้งด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ